หลบเลียแผลใจให้หายหม่นหมองเอารักมากอง ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องกราบขอประทานอภัยกับมิตรรักแฟนฟุตบอล โดยเฉพาะ FC ผู้ที่ชื่นชอบในการทำช่องฟุตบอลสไตล์บ้านๆของพ่ออุ้ม Football Life นะครับ เอาไว้ด้วยนะครับเนื่องจากเมื่อคืนนี้ผมผิดนัด คือช่วงกลางวันนะครับ ผมเอารถ Yamaha X Max ผมไปเข้าตรวจเช็คระยะตามรอบนะครับ เสร็จแล้วก็ไปบริจาคเลือดนะครับ ที่ ธนาคารไม่ใช่ธนาคารบ้าเลยที่โรงพยาบาลจังหวัดนครปฐมนะครับ แล้วเมื่อวานนี้อากาศก็ร้อนมากขากลับ ก็ขี่รถมาเอารถไปเข้าคาแคร์ไปล้างนะครับ แล้วก็กลับมาพักผ่อนที่บ้าน กลางคืนก็ ขึ้นไปนอนพักแล้วว่า 5 ทุ่มครึ่งจะขึ้นมาพากย์บอลตามที่ได้โพสต์แจ้งเอาไว้ในชุมชน แต่กลายเป็นว่าหัวค่ำมีถ่ายท้องเล็กน้อยนะครับ ก็บวกกับเราไปบริจาคเลือดด้วยอากาศนู่นนี่นั่นอ่ะ ก็เลยทำให้ผมหลับยาวเลยครับ หลับยาวยันเช้าเลยตื่นมา น่าจะ6 โมงเช้ามั้งงัวเงียงัวเงียมาเปิดโทรศัพท์ดู อ้าวแพ้นี่หว่า <laughs> นะครับอ่ะก็ <coughs> ตามนั้นนะครับ ฟุตบอลนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพนะครับ ถือว่าเป็นนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยในประเทศ แมตช์แรก แล้วก็เป็นประเพณีแล้วปกติจะชิงกันในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ปีนี้ย้ายมากลางเดือนมีนาคมก็ เป็นฝั่งสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับ คว้าแชมป์ที่เป็นแบบ มันอาจจะไม่ได้แชมป์ยิ่งใหญ่นะ ถือว่ามันก็นับว่าเป็นแชมป์ที่เป็นทางการแชมป์เมเจอร์นะครับ เพราะว่าทีมที่ได้แชมป์ ลีกคัพหรือคาราบาวคัพนะครับในปัจจุบันเนี่ยก็จะได้รับสิทธิ์ไปเล่นยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกแน่ๆนะครับ อันนี้คือการันตีแน่ๆ ได้ไปแน่ๆ แต่ถ้าอันดับใน อันดับตารางคะแนนในลีกสูงสุดเนี่ยนะครับ ทำได้สูงกว่าอันดับที่จะไปยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกก็อาจจะได้ไปยูโรปาลีกหรือจะได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนโควต้าก็จะ หล่นไปอยู่ หล่นไปถึงทีมที่อันดับรองๆลงไปประมาณนี้นะครับ ก็ แสดงความดีใจกับสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับ น่าจะเป็นแชมป์เมเจอร์แรกในรอบ 60-70 ปีเลยนะครับ หรือที่สำคัญเลยคือไม่ค่อยจะได้เข้าชิงนะครับ ถึงจะได้เข้าชิงก็ มักจะแพ้ทีมยักษ์ใหญ่ แล้วบวกกับว่า เมื่อคืนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยผมไม่ได้ดูถ่ายทอดสด ต้องยอมรับว่าไม่ได้ดูถ่ายทอดสดแต่นะครับ ดูจากสกอร์ดูจากโอกาสการยิง ดูจากข้อมูลหลังเกม สถิติหลังเกม สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องยอมรับเลยก็คือสาริกาดงนิวคาสเซิลเขาเตรียมทีมมาได้ดีกว่า แล้วก็สร้างสรรค์โอกาสนะครับ เมื่อมีโอกาสจบสกอร์ก็ทำได้ดีกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับมีโอกาสจะแจ้งก็คงจะเป็นลูกยิงของเคอร์ติสโจนส์ที่ลงมาในครึ่งหลังนะครับ ยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูของนิวคาสเซิลแล้วก็ประตูตีไข่แตกในช่วงท้ายเกมทดเจ็บ นะครับ น่าจะ 90 หรือทดเจ็บนะของเฟเดริโกเคียซ่า นั่นแหละ มันก็มีแค่นั้นที่ดูจะจะแจ้งแจ้งโมซาร่านะครับ ก็ไม่อยากจะให้ใครไปพุ่งเป้าอะไรมากมายนะครับ เพราะว่านักเตะคนเดียวมันจะแบกทุกนัดมันก็คงไม่ใช่นะครับ เช่นเดียวกันกับ นักเตะคนอื่นๆนะครับ สื่อแฟนบอลนะครับ ก็ตั้งคำถามว่าลิเวอร์พูลกรอบหรือเปล่าล้าไหมนะครับอาร์เนอร์ชล็อตก็ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าเขาไม่ได้ไปโฟกัสว่านักเตะลูกน้องของเขาเนี่ยนะครับลูกทีมของเขาเนี่ยอ่อนล้าอ่อนแรงอะไรนะครับ เพราะว่านักเตะลิเวอร์พูลยังไล่ press ไล่บีบได้ค่อนข้างเข้มข้น หรือว่าทำอย่างเต็มที่อ่ะ แต่ก็นั่นแหละครับเมื่อเทียบกับนิวคาสเซิลที่ มีแรงผลักดันมากพอสมควรนะครับกับการคว้าแชมป์แรกไม่ว่าจะเป็นในนามของเอ็ดดี้ฮาวในนามของสโมสร หรือแม้กระทั่งในนามของเจ้าของใหม่นะครับเศรษฐีจากซาอุก็ตามก็ ดีใจกับเดอะแม็กพายด้วยนะครับ แฟน นิวคาสเซิลในเมืองไทยนี่ก็หลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอดีต นักการเมืองนะครับพรรคชื่อดังก็เป็นแฟนนิวคาสเซิลนะครับ รวมถึงแฟนบอลในไทยหลายคน ก็ชื่นชอบเดอะแม็กพายสาลิกาดงนิวคาสเซิลมาอยู่แล้วนะก็ดีใจด้วย ส่วนลิเวอร์พูลไม่มีอะไรที่ต้องไปตำหนิอะไรมากมายครับอาร์เนอร์ชล็อตก็อาจจะซ้ำรอยเดียวกับเจอร์เกนคล็อปนะครับที่มาคุมทีมปีแรก ในฤดูกาลแรกแล้วกันนะครับ คือชล็อตเนี่ยมาตั้งแต่ซัมเมอร์เลย ส่วน JK มาระหว่าง นะครับมาระหว่างฤดูกาลนะประมาณตุลา หลังจากที่ลิเวอร์พูลตัดสินใจปลดเบรนแดน โรเจอร์สออกไป แต่ก็พอจบฤดูกาลนะครับ JK ก็พาลิเวอร์พูลเข้าชิงยูโรปาลีกนะครับแต่ไปแพ้เซบีย่านัดชิง 1-3 ทั้งที่นำก่อนด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ มาปีนี้อาร์เนอร์ชล็อตฤดูกาลนี้อาร์เนอร์ชล็อตก็พาลิเวอร์พูลเข้าชิง ได้เหมือนกัน แต่ก็แพ้ในนัดชิง ต่อนิวคาสเซิลอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีอะไรที่ เหมือนและแตกต่าง <laughs> นะครับ เหมือนและแตกต่าง แต่ ที่เหมือนก็คือเข้าชิงนัดแรกพาสโมสรเข้าชิงนัดแรกเหมือนกัน แล้วก็แพ้เหมือนกัน <laughs> นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เหมือนกัน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนคืออาร์เนอร์ชล็อตมีโอกาสที่จะ ข่ม JK อยู่เล็กน้อยในฤดูกาลแรกก็คือสามารถที่จะพาทีมลุ้นนะครับใช้คำว่าลุ้นจบ เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกลีกสูงสุดของประเทศได้นะครับ ตอนนี้ ผมไม่พูดถึงคาราบาวคัพเยอะนะ ก็คืออย่างที่บอกคือชื่นชมนิวคาสเซิลกับแชมป์ไปแล้วเหมาะสมที่จะเป็นผู้ชนะ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับไม่ว่าจะเป็นการจัดตัวการแก้เกมการส่งตัวผู้เล่นหรืออะไรก็ตามนะครับหรือการอ่อนล้าอ่อนเพลียอะไรก็ตามเราจะไม่เอามาเป็นข้ออ้างคือเรา สู้นิวคาสเซิลได้แค่นั้นใช้คำว่าได้แค่นั้น พลังมันมีแค่นั้น โอกาสมันมีแค่นั้นทำได้ตามหมากตามเกมได้แค่นั้นก็ไม่ดีพอที่จะเป็นผู้ชนะก็พ่ายแพ้ไป แม้ว่าบนอัฒจันทร์จะมีอดีตตำนานนักเตะลิเวอร์พูลหลายคนนะครับคิงเคนนี่เอียนรัชสตีเฟนเจอราร์ดใครต่อใครเยอะแยะมาดูนะครับ ก็ตามนั้นนะครับส่วนสถานการณ์พรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้ก่อนที่ลิเวอร์พูลจะลงเล่นเกมนัดชิงคาราบาวคัพเนี่ยอาร์เซนอลเล่นก่อนตอน 2 ทุ่มครึ่งนะครับเปิดเอมิเรตเจอกับเชลซีแล้วก็ ชนะไป1-0จากเมริโนกองหน้าจำเป็นใช้คำว่ากองหน้าจำเป็นชั่วคราวนะครับในช่วงที่กองหน้าตัวหลักๆบาดเจ็บหมดอาร์เซนอลก็ยังกัดฟันสู้นะครับ อาร์เตต้าไม่เคยเอ่ยปากยอมยกธงนะครับอย่างมากเขาก็พูดในลักษณะที่ว่า ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีลิเวอร์พูลมีผลงานการแข่งขันที่ดีแต่ก็ใช้คำพูดแบบเชิงจิตวิทยาว่าก็อย่าพลาดมาแล้วกันอะไรประมาณนี้ซึ่งผมก็พูดมาแล้วว่าสิ่งที่อาร์เตต้าพูดหรือนักเตะอาร์เซนอลบางคนออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยไม่ใช่เรื่องผิดครับเพราะต่อให้เปลี่ยนกันว่าอาร์เซนอลนำลิเวอร์พูลตามทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะพูดแบบนี้เพราะฉะนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่อาร์เซนอลปัญหาอยู่ที่ลิเวอร์พูลตอนนี้เหลือ ฟุตบอลรายการพรีเมียร์ลีกรายการเดียวนะครับ9นัดที่เหลือ ผมถือว่าลิเวอร์พูลได้เปรียบอาร์เซนอลอยู่ตรงที่ปืนใหญ่ยังมี เรียกอะไรโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ8ทีมอย่างน้อยที่สุดก็อีก2นัดรบกวนใจแต่ถ้าปืนใหญ่ ผ่านเข้ารอบไปไปถึงรอบรองก็ยังมีอีก2นัดให้กวนใจ <laughs> ถูกไหมครับเพราะนั้นแน่ๆเนี่ยอาร์เซนอลมีอย่างน้อยนะครับตอนนี้มีอย่างน้อยตอนนี้โปรแกรมพรีเมียร์ลีกเหลือ9นัดเท่ากันแข่งไปแล้ว29นัดโปรแกรมทั้งหมด38นะครับลิเวอร์พูล70อาร์เซนอล58นะอาร์เซนอล58คือตอนนี้ลิเวอร์พูลนำหน้าปืนใหญ่อยู่12คะแนนด้วยจำนวนนัดที่เท่ากันประตูได้เสียไม่ต้องไปพูดถึงเพราะว่าลิเวอร์พูลนำลิเวอร์พูล บวกค่อนข้างเยอะนะครับบวกค่อนข้างเยอะเพราะนั้น ตอนนี้ลิเวอร์พูลสามารถที่จะพัก หลบเลียแผลใจนะครับอย่างที่ผมร้องเพลงต้นคลิปว่า ช่วงพักเบรกทีมชาติก็ ไป มุ่งสมาธิกับทีมชาติไปนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาลุยกันใหม่ในช่วงต้นเดือนเมษายนเลยนะครับลิเวอร์พูลจะเล่นเนี่ยในคืนวันที่2เมษายนนะครับเข้าเช้าวันที่3เมษายนตี 2เปิดแอนฟิลด์เจอกับเอเวอร์ตันก่อนที่จะ ไปเยือนฟูแล่มนะครับในวันที่6อันนี้น่าจะเป็นโปรแกรมวันอาทิตย์นะวันที่6เมษายน 2 ทุ่ม แล้วก็ตามด้วยช่วงสงกรานต์นะครับวันที่13เมษายนเนี่ยเปิดแอนฟิลด์เจอกับเวสต์แฮม แล้วก็ไปเยือนเลสเตอร์นะครับ 3-4 นัดหลังจากโปรแกรมทีมชาติลิเวอร์พูลไม่หนักแต่หลังจากเจอ เลสเตอร์เสร็จแล้วเนี่ยลิเวอร์พูลเจอโปรแกรมโหดนะครับนี่คืออาจจะเข้าสู่ช่วงตัดสินแชมป์แบบสุดๆเลยถ้าอาร์เซนอลยังกัดไม่ปล่อยนะครับถ้าอาร์เซนอลยังเก็บ3แต้มแบบรัวๆได้ยกเว้นว่าปืนใหญ่ชนะบ้างเสมอบ้างแพ้บ้างอันนี้ก็อาจจะไม่ใช่งานหนักของลิเวอร์พูลแต่ถ้า อาร์เซนอลเก็บชัยชนะรัวๆมาเลยลิเวอร์พูลเหนื่อยนะครับเพราะว่าหลังจากเจอทีมที่แบบระดับกลางถึงล่างนะครับ เล่นในบ้านเจอเอเวอร์ตันไปเยือนเวสต์แฮมเมื่อคืนนี้เวสต์แฮมก็เพิ่งชนะสเปอร์มานะครับเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมฟูแล่มเมื่อกี้นะครับอ่ะย้อนใหม่เปิดบ้านเจอเอเวอร์ตันนะครับไปเยือนฟูแล่ม เล่นในบ้านเจอเวสต์แฮมแล้วก็ไปเยือนเลสเตอร์เห็นไหมครับเหย้า2เยือน2เจอทีมระดับกลางถึงล่าง นะครับเลสเตอร์ก็ยังต้องกระเสือกกระสนอยู่ หลังจากนั้นเนี่ยเป็นโปรแกรมโหดมหาโหดเลย 4 นัดก่อนจบฤดูกาลเนี่ยนะครับ ลิเวอร์พูลจะเล่นที่แอนฟิลด์เจอกับสเปอร์ ไปเยือนเชลซี เล่นที่แอนฟิลด์เจอกับอาร์เซนอลไปเยือนไบรตัน ก่อนที่จะจบฤดูกาลด้วยการเล่นในบ้านเจอคริสตัลพาเลซเพราะนั้น 8 เกมนะครับ 8 เกมหลังจากพักเบรกทีมชาติเมษาไปจนถึงช่วงต้นเดือนพฤษภาคมเนี่ยลิเวอร์พูลหนัก หนักตรงที่ว่าเจอกับทีมหนีตายนะครับ ทีมหนีตายที่ว่าเนี่ย มันถ้ามองว่าหนีตายก็อาจจะหนักอยู่แค่ เอเวอร์ตันกับเวสต์แฮมนะครับ ส่วนตัวผมมองแบบนั้นนะ เพราะว่าเลสเตอร์กับ ตัวเลสเตอร์เองเนี่ยนะครับ อาจจะเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไร อาจจะเหมือนกับ กระเสือกกระสนแล้วอ่ะไปจนถึงช่วงปลายเดือนเมษายนเนี่ยคืออาจจะตกชั้นไปแล้วด้วยซ้ำสำหรับเลสเตอร์ นะครับวันนี้ไม่ได้แช่งนะ แต่พูดถึงสถานการณ์นะครับ ส่วนเวสต์แฮมเอเวอร์ตันหรือแม้กระทั่งฟูลแลมเองผมว่าแรงจูงใจอาจจะไม่ได้มากเท่ากับลิเวอร์พูลอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่หงแดงด้วยนะครับ แต่ถ้าลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้หมดเลยนะครับ เจอเอเวอร์ตันเจอฟูลแลมเจอเวสต์แฮมเจอเลสเตอร์ ถ้าได้ 12 แต้มเต็มนะ ผมว่า ลิเวอร์พูลจะเป็นแชมป์ก่อนขึ้นเดือนมีนาคม ถ้าได้ 12 แต้มเต็มนะ ยกเว้นว่าอาร์เซนอลกัดไม่ปล่อยก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะนั้นสิ่งที่เราต้องโฟกัสตอนนี้คือหลังโปรแกรมทีมชาติค่อยมาว่ากันนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องไป worry อะไร ไม่ต้องไปหาแพะรับบาปอะไรหรอก คือผลงานของอาร์เนอร์ชล็อตฤดูกาลนี้ผมไม่มีอะไรจะไปตำหนิเขานะ เพราะว่าเขามาก็ ชื่อเสียงเรียงนามก็นอกสายตาอยู่แล้วนะครับ โปรไฟล์ก็ไม่ได้โดดเด่น ไม่ได้เหมือนตอน JK ย้ายมาลิเวอร์พูลด้วยซ้ำนะครับ มันแบบต่างกันลิบลับ แต่ผลงานกลับดูโดดเด่นนะครับ แม้ว่าจะตกรอบ UCL แม้ว่าจะแพ้นัดชิงคาราบาวคัพ หรือจัดตัวผู้เล่นแปลกๆ แล้วแพ้พลีมัธตกรอบ FA คัพ ก็ช่างหัวมัน แต่ในพรีเมียร์ลีกมันก็แสดงให้เห็นว่า ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทัพของอาร์เนอร์ชล็อตมีความคงเส้นคงวาอยู่มากพอสมควร ไม่งั้นเขาคงไม่นำมาตั้งแต่พาลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงมาตั้งแต่ นู่น นะครับนัดที่ 7 ที่ 8 ของฤดูกาลนู่นนะเพราะนั้นมันไม่มีอะไรที่ต้องไปก่นด่าหรือไปตำหนิอะไรมากมาย ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในฤดูกาลนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตกรอบฟุตบอลถ้วยใด ๆ ก็ตามนะครับ หรือการบริหารจัดการทีมเรื่องของความเหนื่อยล้าอ่อนแรงอะไรก็ตาม ผมเชื่อว่าในช่วงซัมเมอร์นะครับอาร์เนอร์ชล็อตก็มีแผนการที่ต้องดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเตรียมทีมใหม่สำหรับฤดูกาลถัดไป นะครับเนี่ยมีการเตรียมตัวเพื่อที่จะรองรับหาก ปัญหาผู้เล่นตัวหลัก จะต้องหมดสัญญาแล้วย้ายออกฟรีเอเย่นหรือบางคนผู้เล่นตัวหลักที่ยังไม่หมดสัญญาอาจจะถูก ขอเสนอยื่นซื้อตัวไปนะครับอาร์เนอร์เองก็ต้องพยายามที่จะหาตัวตายตัวแทนฟอร์มทีมของตัวเองขึ้นมาใหม่ เพื่ออนาคตที่มันมั่นคงและ ยั่งยืนต่อไป เหมือนสมัยที่ JK ทำนะครับ อันนี้ก็ มาแสดงความเห็นหลังเกมไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนะครับอ่ะ You will never walk alone ครับ Never give up สู้กันต่อไป อย่างน้อยที่สุด 12 แต้มที่ยังนำอาร์เซนอลอยู่ตอนนี้ ก็ยังพอหายใจหายคอกับอีก 9 เกมที่เหลือ 9 เกมที่เหลือเนี่ยอาร์เซนอลต้องชนะทั้งหมด แล้วก็ต้องแช่งให้ลิเวอร์พูลแพ้ถึง 4 เกมเป็นอย่างน้อย นะครับ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย อันนี้ไม่ได้เข้าข้างทีมตัวเองแต่นี่มันคือโอกาสที่สดใสมากๆกับถ้วยใบเดียวที่เหลืออยู่แล้วมันก็ดีกว่า JK ฤดูกาลที่แล้ว หรือฤดูกาลก่อนหน้านั้นที่แบบได้ลุ้น 4 แชมป์แล้วได้แชมป์ FA คัพกับแชมป์คาราบาวคัพแต่พรีเมียร์ลีกกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปแพ้แมนซิตี้กับแพ้เรอัลมาดริด แต่ถ้าปีนี้มันตกรอบ UCL ตกรอบ FA คัพแพ้นัดชิงคาราบาวคัพแต่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเอาไหม ผมเอา <laughs> โอเค แล้วเดี๋ยวเจอกันวันนี้ผมเข้างานบ่าย3โมง Never Give Up ครับ อีกรอบหนึ่ง You Will Never Walk Alone แล้วเจอกันใหม่กับผู้อุ้ม Football Life ทัศนฟุตบอลด้านกีฬาฟุตบอล สวัสดีครับ